สวัสดีครับ วันนี้เห็นบอกว่ามีของมาส่งครับ อยากดูไหมเดี๋ยวผมข้ามเวลาให้แฮ่นี่ครับผม จอ Zowie เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หกเค
เชด
ครับ ที่ทีมงานจัดมาให้ครับผมก็ขอบคุณทาง Zowie ด้วยนะครับที่ส่งจอคุณภาพดีแบบนี้มาให้เราใช้นะครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันนะครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห ยังสวยอ่ะอันนี้เหรอจอ Zowie หยอกหยอกหยอก
ดูที่เขาส่งกระเป๋าให้หรือเปล่า
เฮ้ยเขาส่งอะไรมาให้เราเนี่ย
หมาเปล่า
อ๋อ เป็นปีกจอนะครับผมคือคือเขาจะเรียกง่ายคือแผ่นโฟกัสครับ
อืม ใช่เหรอเป็นปีกเหรอไป
เป็นปีก
บิน
อะไรอ่ะ ต่อไปครับก็นี่ก็เป็นถุงคลุมจอนะถุงดำคลุมจอ นี่ครับ ขาตั้งจอ นี่ผมบอกนะว่า
โอ้ย
เป็นพัสดุที่ค่อนข้างดีนะของ Zowie ผมพูดได้แค่นี้แหละ
เผื่อแบบ
เวลามีเรื่องเอาถอดนี่มาเลยเอาเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ไอ้ ว่ากว่าจะถอดนี่ก็น่าจะโดนเขาแล้วมั้ง
เฮ้ยถอดง่ายถอดง่ายแล้วใส่ง่าย
อ๋อเป็นระบบใหม่
เออ
จะได้แบบว่าประกอบง่ายๆ
ถูกต้อง
อืมดีดี
นี่ครับผมก็เป็นฐานตั้งจอนั่นเองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
เฮ้ยถือว่าสวยนะ ของดีน้อง อันนี้ก็เป็นรีโมทนะฮะปรับสีจอปรับโหมดจอนะครับ
อืม
นี่ครับ เป็นรีโมทอย่างนี้ฮะ เราสามารถเลื่อนขวาซ้ายขวาซ้ายสามสองหนึ่งคือ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ต้องแบบเพี้ยวดู
โหโคตรดี
พระเอกของเรา
โคตรขาว
ขาวจัด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยังสวย
อืม
ใส่ของได้เยอะเลยนะหยอกหยอกอีกรอบนึง วิธีใส่จอนะครับ มันจะมีล็อกตรงนี้ เห็นปะให้ดูน็อต เห็นปะตรงนี้สี่จุดสี่รู หมุน หมุน เข้ารูปุ๊บ อ่า อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
ก็คือสบายแล้วเข้ารู
เสร็จสิ้นฐานครับ เสร็จแล้วมาหมุนตรงนี้ต่อครับ หมุน เนี่ยแน่นแล้วปุ๊บปล่อย ปั๊บ หมุน นี่เรียบร้อยเสร็จแล้วฐาน นี่ครับ เอารูสองรูนี้ใส่นี้ไปก่อน แล้วข้างล่างมันจะติดล็อกเองนะครับ โอเค มา โอ้ easy ครับผม
แต่ว่า
นี่ฮะ ง่าย
เราลองเทคกันเลยดีกว่า
ๆจัดไปนี่ครับ เห็นไหมเห็นอะไรบางอย่างไหม ในจอผมนะครับ มันค่อนข้างที่จะ smooth มากๆครับจอ เพราะว่ามันมีระบบสองร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับ
โอเค
คือยิงแล้วแบบการสั่นสะเทือนอะไรพวกนี้มันเฟี้ยวหมดครับ นี่ผมโชว์ยิงตัวหนึ่ง
อ่ะ
ดู
แต่เป็นไงไอคนที่ยิงมึงอะจอสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์ Zowie
Zowie แต่ถ้าเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Zowie ละอันนี้เนี่ยไม่ใช่ Zowie
เออไปว่านี่ไม่ใช่ละ
แล้วอีกอย่างนึงครับ มันมีระบบ back equalizer นะครับ เอาจริงๆอ่ะภาพตอนนี้มันเป็นภาพมืดๆนะ แต่พอเปิดอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยเมืองมัน
สว่างมากครับผม
ก็แปลว่าถ้ามีคนอยู่นั้นอ่ะมันจะเห็นเรามืดมากเขาไม่ใช่ Zowie
ใช่
เราได้ชนะแบบ easy
ถูกต้อง
โอ้โห
อ่ะเอาจริงๆตรงนี้อันนี้มันมืดนะครับผม แต่ว่ามันมีระบบ
ใช่
back equalizer คือความสว่างของภาพในเกมครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ดูสีจอผมสดๆอย่างเงี้ย เพราะว่า Zowie เนี่ยมีระบบ Color White Balance
เยส
เป็นระบบ Color White Balance นะครับผม เพราะว่าเป็นการเพิ่มปรับสีสดให้เข้มหรือจางนะครับ
ไม่ปวดตาเลย
ปรับได้ปวดไม่ปวด
แล้วปวดอะไร
จอดีปวดแขนปวดใจอะไรอย่างเงี้ย เล่นไปน้องเล่นไปเนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับผมกับระบบจอ Zowie นะครับ ควรมีติดบ้านติดเรือนครับผมเอาจริงนะตั้งแต่ผมเข้าวงการนี้มา
เอาไง อ่า
ผมใช้จอเดียวประจำเลย
จอแล้ว
Zowie ครับผม
ไม่พูดเยอะแล้วของมันดีอยากไปลองเองดีกว่า
อ้าวของมันดีไม่พูดเยอะแล้วไปหาลองเองครับผมดีครับร้อยยี่สิบสี่เฮิร์ตซ์หรือสามร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ดีทุกตัวครับผมใครงบน้อยจัดตามงบนะครับใครงบเยอะใส่เต็มครับผม
ไม่พูดเยอะ คือตัวไหนก็ดีหมดของเดียว Zowie แค่นั้นพอ
Zowie เท่านั้นครับเรื่องจอนึกถึง Zowie ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราในรายการ PUBG พี ที โอ ด้วยนะครับผมว่าเราจะได้ตั๋วไป เอ แพ็ก ไหมก็ พวกเราพยายามทำเต็มที่ให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็มีรายการหนึ่งก็คือชิงแชมป์โลกนะครับ พี จี ซี นะครับก็อย่าลืมมาเชียร์พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับพวกเราทำเต็มที่สุดๆเพื่อรายการนี้ขอบคุณมากครับ